เป็นจังไดพ่อจ้อย
เป็นยังไงเนาะ เอฟ ซี ของพ่อจ้อยงวดว่าหันหัวซักหัวขวมลง พ่อจ้อยก็ยังว่าเลขมันสิออกคือน้ำหมาหมากินสิ้นสองตอนก็ยังว่าอยู่ จักจักเสียว่าจังได
มาหามาหกเนาะพ่อ
เลขถืออยู่แต่ว่าหังเอาบ่ได้มันเป็นอีหยังคือเอาบ่ได้จังได๋ พ่อจ้อยก็เหยียบมันขาวิดดิน อะไรจะทุนขึ้นก็ซ้ำบ่ถือแล้วให้ว่าหลุดรถไปงวดนี้ว่าหลุดเลย บ่ได้ งวดนี้แห้งฝันหน่อยครับ
อืมฟันครับบอกพ่อจ้อย
ฝันแข็งๆตีพ่อ
ฝันแขนแขนฝันว่าเอารถมอเตอร์ไซค์ของพ่อจ้อยนี่ไปเอาหน่อไม้ครับ ไปเอาหน่อไม้ กอเดียว หน่อไม้นี่เป็นกิมๆอยู่คือนิ้วมือเฮานี่
อืม
แต่ว่าบ่หกนี่หน่อไม้ก่อนนั่น พ่อจ้อยก็ไปนั่งยิงย่ออยู่กับซับเอาซับเอากองเอลี่ซับเอาหน่อไม้นะ เก็บใส่ถุงปุ๋ยเก็บใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็มัด เอารถมอเตอร์ไซค์คันนี้แหละแก่มา เอารถมอเตอร์ไซค์คันนี้แก่มา มาฮอดบ้านก็เอาลง โอ้มันคือโพดคือเหลียแท้หน่อไม้กอเดียวเอาบ่เบิดไง ไปแล้วบ่เดียว
อยู่หน่อไม้เด้อพี่น้อง
อยู่กับหน่อไม้นั่นล่ะเลขนี่แต่ว่ามันสิอยู่กับหน่อไม้หรือมันสิอยู่กับรถก็บ่รู้
หน่อไม้น้ำหยังน้อบาด พ่อจ่อยตีเรียบร้อยแล้ว
สิบหก เพิ่นว่าสิบหกตัวเดียวหน่อไม้
สิบหกตัวเดียวหนอใหม่
อืม หน่อไม้
อืมเพิ่นตีเพิ่นตีพ่อจ้อยนี่เป็นหกเปอร์เซ็นต์
พ่อจ่อยตี สิบหก
อืม
พ่อจ้อยนี่ว่ามันสิออกอยู่รถ
ทะเบียนรถตรงกันบ่ล่ะพ่อ
แปดหกแปด
อืม
แปดหกแปด
อืมเขียนเลย
คันมันลดมันก็สิเป็นเจ็ดหกเจ็ด
แปดหกแปดกับเจ็ดหกเจ็ด
แปดหกแปดก็จังถ้าเบิ่งว่ารถคันนี้สิมีอภินิหารบ่
สิโชคบ่ปีนี้ติ
สิโชคให้พ่อจ้อยบ่ คู่เทียนี่คันมันเป็นอีหยังนี่ เลขมันสิออกทันที แต่ว่ามันสิเป็นบ้าสิขึ้นสิลงทางใดเท่านั้นหรือมันสิออกแปดเก้าก็ว่าบ่ได้แล้ว คู่เทียมันออกแปดเก้าทุกเทีย
เพราะว่าแปดหก
เออแปดหก
อืมหกกับเก้า
หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน <coughs> พ่อจ้อยก็เลยเอาเลขรถของพ่อจ้อยนี่ล่ะลง ตีอ้อมวนไว้เบิดแล้วอยู่หั่น
ขึ้นลงไว้อยู่นี่
แม่นแล้ว คันผู้ใดอยากซื้อหน่อย คันผู้ใดอยากซื้อหน่อยๆนี่ก็คือซื้อแปดหกตัวเดียว
อืม
แปดหก
แปดหกแปดตัวเดียวโคโล
แปดหกแปด
เพราะว่าหนึ่งมันบ่ได้ตีเลยเพราะว่ารถนี่แก่หน่อไม้มาให้พ่อจ้อยเป็นถุงปุ๋ยมาหอดบ้านแคม พ่อจ้อยยังคิดอยู่สองสองสองหม่อง รถกับบ้านเลขที่เฮียน
บ้านเลขที่ตัวใดพ่อ
บ้านเลขที่นี่สองห้าศูนย์ ซุ่มหนึ่งมันก็ออกไปเบิดแล้ว มันก็เหลือแต่ห้าศูนย์แล้วบ่ทันออก
อืม
แต่ว่าพ่อจ้อยฝันหน่อยอีหลีงวดนี่ฝันหน่อยแล้วก็ฝัน เป็นแต่ได้เงินได้คำ แต่ว่ามันสิได้บ่รถคันนี้สิเอาให้พ่อจ้อยได้บ่งวดนี่ เอฟ ซี ให้พิจารณาครับว่าหน่อไม้มันเป็นอีหยัง
อืม
แต่ว่าพ่อจ้อยนี่สับเอาหน่อไม้กอเดียวนั่นเอาบ่เบิด
บ่แม่นเลขที่เข้าติพ่อ
ได้เป็นถุงปุ๋ย
บ่แม่นเลขที่เข้าแล้วบ่
ได้เป็นถุงปุ๋ยแล้วนี่
เพิ่นว่าได้เนาะ
ก็ยังเอามาบ่เบิด หน่อไม้กอเดียวแปลนๆหน่อไม้เป็นจีมๆกันคือจังนิ้วมือเฮานี่
อืม
เป็นจีมๆกันอยู่สับเอาหน่อนี่แล้วก็สับเอาสับเอาสับเอา
เอาง่ายๆติ
หน่อไม้นี่สิซ้ำกันเบิด บ่มีหน่อสั้นหน่อยาว
อืมบ่แม่น บ่แม่นเข้าแล้วบ่เลขอืม
สิคาคาฝ่ามือนี่ล่ะหน่อไม้สิเพียงกันจะทัดเลยปลายมัน
อืม
เต็มเบิดอ้อมเบิดเลยกอไผ่
พอดีงามตัวนี้ หน่อไม้พอดีงาม
อ่า พ่อจ้อยก็เลยว่าเอาคันมันนั่นอีหลีนี่มันสิออก เลขรถ เลขรถนี่แปดหกแปดผู้ใดอยากซื้อก็ คันอยากซื้อสองคู่ก็ซื้อแปดแปดนำครับ ห้าลังเทียมันเป็นบ้าห้าลังเทียมันเป็นบ้า คันมันเป็นบ้าคันมันลดคันมันขึ้นมันลง คันตีหลายตัวหลายก็หลายตัว
อืม
เลขพ่อจ้อยเนี่ยยังมีคัดให้อยู่ครับคัดให้หน่อยๆใกล้มือเลขสิออกเท่าไรแห้งหน่อยเลขพ่อจ้อยครับ
ใจ ชอบน้ำกลนบ่
มันมักนำก้นเลยเนาะ
แม่นพ่อจ้อยย่านมันออกน้ำก้นครับ ก็ถือว่าให้มันออกซะ เลขพ่อจ้อยตัวมันสิออกงวดนี้เด้อ
ตัวไหนล่ะพ่อ
น้ำโศกน้ำลาบไม้พ่อจ้อยน้ำแนวอยากน่ากินไม้พ่อจ้อยอยู่ดากรถพ่อจ้อยคือแปดหกแปดครับ
อืม
ตัวเดียวตัวเดียวโคโลบ่ได้ตียาก
โตใดก่อพ่อจ้อย
แปดหกแปดครับ แปดหกแปดนี่มันสิออกอีหลีบ่ รถสิมีอภินิหารบ่รถสิฮักพ่อจ้อยบ่ครับในงวดนี้
เอ่อยก จักหน่อยนะครับพ่อจ่อยยกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งหน่อยแม่นบ่
เอาเอาเด้อ ไปน้ำพ่อจ้อยครับ ผู้ใดไปน้ำพ่อจ้อยนี่ คันผู้ใดมีทุนหน่อยงบหน่อยครับ ผู้ใดซื้อเลขซุยหน้าซุยหลังเฝ้ามา มันสิเบิดปีถิ่มซื่อๆดิ มาถามพ่อจ้อยว่ามันเป็นหยัง เป็นจังไดไปจังไดมาจังได เพราะว่าแขกของพ่อจ้อยเนี่ยมื้ออื่นสิมาหลายครับ
โอ้
ครับผม แปดครอบครัวครับมื้ออื่นสิเพิ่นสิมาหาพ่อจ้อยครับ
โอ้โห บ่มีหม่องจอดรถเลยตอนนี้มื้ออื่นนี่
เพิ่นถือเลขนำพ่อจ้อยครับ
อืมเพิ่นถือตัวใดล่ะพ่อ
หกสองสองหกกัน
ป๊าด
อ้าโถ่
โอ้เพิ่นร้อยถือตัวนี้
เอาพี่น้องแคปหน้าจอ
บ่ได้มาโดนหลาย
อืม
งวดนี้ตัวมักตัวชอบตัวได้พ่อ
แปดหกแปดตัวเดียว หกแปดโคโล
แปดหก
แปดหกแปด แปดหกแปดตัวเดียวผู้งบหน่อยมีเศร้าบาทก็ซื้อได้เลขพ่อจ้อย ถือเลขสามตัวก็ยังได้เงินหลายครับ พ่อจ้อยสิพยายามว่าเลขตัวน้อยๆ ตัวหนักๆขั้นมันหนัก ขั้นต่ำก้อนที่เห็นก็เล็บเนื่องเพอเวอร์ครับ พ่อจ้อยฝันว่าขี่รถขั้นของพ่อจ้อยนี่แหละแปวหน่อไม้ครับ หน่อไม้ก่อนนั้นแป้นแป้นครับ ซากลากอยู่ครับ คือนิ้วมือนี่ครับ อ้อมเลยครับอ้อมกอเลย มันไปออกอยู่จังใดออกหลายออกคักบอกแม่ คันผู้ลางคนก็ว่าไปพ่อหมูเห็ดปวกนั่นแหละครับ อันนี้หน่อไม้คือจังนิ้วมือนี่เพียงกันจัดทัดพ่อจ้อยก็ไปนั่งเสียมซับเอาเลยมันบอกว่าบ่บ่มีหนามบ่มีหยังมีแต่หน่อไม้ซากลากอยู่ เป็นคือจังโพ่นนี่ ใบไม้ใบไรใบหยังก็บ่มีป๊าดมันมาอยู่จั่งใดเป็นจิมๆกันอยู่หน่อไม้ ซับแล้วกองโจโก้ไว้เก็บใส่ถุงปุ๋ยเก็บใส่ถุงปุ๋ยแล้วพ่อจ้อยก็เอารถคันนี้แก่มา รถคันนี้สิมีอภินิหารบ่นี่งวดนี้ คันมีอภินิหารเนี่ยมันสิออกแปดหกแปด
ทะเบียนรถแปดหกแปด
แมนครับ เพราะว่ารถคันนี้ พาพ่อจ้อยเอาหน่อไม้มาฮอดเฮียนฮอดซ่านครับ ก็จังถ้าเบิ่งว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่น เออคันมันเป็นบ้าเสด็จเสด็จมันสิออกแปดแปด
อืม
หืม
เพราะว่าหน่อไม้นี่เต็มถุงปุ๋ยพ่อจ้อยเอามาฮอดเฮียนกักครับใส่ดากรถมาฮอดเฮียน ถ้าเบิ่งว่ามันสิออกหรือบ่เก้าคันปันนี่เลขคันนี้หรือว่ามันเป็นอิหยังหรือว่ามันล้มลงหรือว่ามันเป็นอิหยังนี่เลขสิออกแปดเก้า
อันนี้ได้ขี่มันคักครับ มันคักติ
เออนี่ได้ขี่มันคักแกหน่อไม้มาฮอดเฮียน
ตัวได้ก็ครับพ่อใจ
แปดหกแปด
หนึ่ง
ผู้ทุนหน่อยงบหน่อย ให้ซื้อซ้ำนี่
ครับหนึ่งสิงหานี่เนาะพ่อจอยเนาะ
แมนครับเพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยนี่ก็จักสิว่าจั่งใด ฟังความฝันพ่อจ้อยดีๆแล้วก็เอาไปตีครับพ่อจ้อยนี่ไปซับหน่อไม้ครับ ขี่รถคันนี้แหละไปซับหน่อไม้หน่อไม้กับกอนั้นแป้นแป้นครับปานโพ่น แต่ว่าหน่อไม้นี่ปานนิ้วมือสากลากอยู่อ้อมเลยครับ พ่อจ้อยก็ซับซับซับกองเรื่อยๆแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็เอารถคันนี้ล่ะแก่มา แก่มาหอดเฮียน ฝันนี่หน่อยฝันนั่นบ่คือบางหันแกเอาหน่อไม้มาหอดเฮียนหอดซ่านอย่างดี แต่ว่ารถคันนี้สิคูณบ่รถคันนี้สิตัวพ่อจ้อยบ่ฉะนั้น
ตัวใดก็ทะเบียน
ทะเบียนรถนี่แปดหกแปดคันผู้ใดงบหน่อยทุนหน่อยบอกว่าว่ากูสิซื้อจักสี่สิบห้าสิบบาทนี่ก็คือซื้อหกแปดครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียวโคโลครับ
มั่นใจร้ายไปได้พ่อ คือจำเป็นตัวเก่าเสียพ่อ
ไว้ ซ้ำหัวล้านเจ้าของนี่แหละ
อ๋อขอบคุณพ่อจอยหลายๆเด้อ
เอาอันเด้อคันเอฟ
อ่าขอบคุณค่ะ
ซี ผู้ใดไปกับพ่อจ้อยครับ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆขอให้นับเงินเปๆครับ วันที่หนึ่งครับ
เอาขอให้นับเงินเป๊ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับพ่อ
ๆดีค่
ครับพ่อจอย
จ่อยนะครับ
ะ